รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ แต่ถ้าคิดว่าอายุสมองของท่านเกิน สิบแปด ปีแล้ว จะรับชมก็ได้ไม่ว่ากัน สนับสนุนรายการโดยน้องนิกช็อป ดอทคอม อยากได้เกมแท้ถูกลิขสิทธิ์ในราคาที่ถูกใจ ต้องที่น้องนิกช็อป ดอทคอม เท่านั้น
やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方、何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
โอเคก็สวัสดีครับผมนักสวัสดิการ Stagflation นะผมวันนี้อยู่เกม Back นะผม BaxRumble นะผมก็เป็นเกมของค่ายเกมอินดี้อีกแล้วนะผมก็ การเล่น BaxRumble นะผมก็ตอนนี้ผมขอไม่อธิบายอะไรก่อนอุ้ยโทษโทษโทษ ไม่อธิบายอะไรก่อนนะเดี๋ยวแบบเล่นกันเดี๋ยวสดๆเลย แล้วเดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังนะผมว่าวิธีเล่นคืออะไรนะผม ตอนนี้ขอเล่นก่อนแล้วกันนะ ขั้นแรกนะผมคือเขาเนี่ยถ้าเกิดอธิบายแบบหยาบๆนะผมก็เขาจะให้เราเนี่ยสุ่มเลือก จากไอ้พวกเนี้ยจากหลอดทดลองเนี่ย คนมาคนละประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวครับเพื่อที่เราจะสุ่มให้ได้แบ็คออกมานะผม ซึ่งจากข้างในเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะมีเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะผม ขอตอนอยู่ในเกมแล้วกันเนาะ แล้วก็ในห้องหนึ่งห้องนะผมต้องมีคนทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะผมต่ำกว่านี้น้อยกว่านี้ไม่ได้นะผม โอ้ตัวโคตรเจ๋ง <laughs> ตายตายแล้วเถอะ ตาย โอ้หนึ่งกับห้า อันนี้คือการประมูลนะผมคือเราจะสามารถสุ่มเลือกได้ไม่ใช่ดิ เราใช้เงินของเราเนี่ยเงินในตัวเรานะผมในการประมูลแต่ละครั้งนะว่าแต่ทำไมค้างอ่ะ <laughs> มีการใช้เอ้ยโหสี่ตัวเลยเหรอ ตายห่าละ แบ็คสี่ตัวเลยเหรอวะ เอาวะไฟก็ไฟวะมา กวนจิ๋วบวกสี่โห เช็ดแค่ ยังโหด ยังโหด โหดไปปะวะ แค่แม่งมาเต็มจริงอะ อันนี้การประมูลผมสามารถใช้เงินของเราในการประมูลได้นะผมซึ่งถ้าเกิดเราต้องการจะประมูลเลยจะเอาไปเนี่ยเราก็ใส่เงินที่ใช้ในการประมูลแล้วก็กดได้เลยนะผม เฮ้ยแปดร้อยเหรอโอ้พี่แพท โห กาวตายอ่ะเอาสิวะสู้สู้ โห แม่งรวยอ่ะไม่ไหวสู้ไม่ได้ เขารวยกว่าเราอ่ะเราสู้เขาไม่ได้อ่ะ แบ็คหนึ่งตัวลงสนามเหรอ หนึ่งแดงแล้วกันนะ โหไงก็แพ้วะ ล้มยักษ์อ้าวเฮ้ย <laughs> เสร็จ สวยไป โดนล้มยักษ์ไปดิเรียบร้อยนะผมตอนนี้เรายังเหลือตัวที่ยังพอจะพลิกเกมได้อยู่เออนี่ไงคู่มือตะลุมบอลขึ้นมาแล้วนะผม ก็คือจะมีผู้ชนะจากเวียนจะมีหลายแบบคือในถาดเนี่ยจะมีแบ็คทั้งหมดดังนี้นะผม X ห้าตัว X แดงห้าตัว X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  ฟ้าห้าตัวนะผมแล้วก็หนึ่งสองตัว สองสองตัวสามสองตัวสี่สองตัวห้าสองตัวและหกหนึ่งตัวนะผม ผ่านแล้วกันแม่งประมูลกันแพงเกิน ครับผมแล้วก็วิธีชนะนะผมก็คือหกจะเป็นค่ามากสุดส่วน X จะเป็นค่าน้อยสุดนะผมแต่ว่าจะเป็นการสลับกันคือ X ฝ่ายแดงเนี่ยจะล้มหกน้ำเงินได้และ X น้ำเงินเนี่ยจะชนะหกแดงได้เช่นกันนะผม สามตัวเลยเหรอ ลาก่อย มา ดูซิว่าตานี้จะเป็นศูนย์หรือเปล่าสกอร์เรา สกอร์จะเก็บจากอันนี้นะผมซึ่งอ่าเป็นชื่อว่า บี แอล ยู ป่ะ Blue วิธีการเล่นเนี่ย ลุ้นหาคนแรกสมเสร็จแล้วก็จะได้ คนที่ได้แบ็คหมดมือและผู้ได้ บี แอล ยู สูงสุดเนี่ยจะทำให้ได้นะผม แพ้ยังไงก็แพ้โอ้ตานี้ โหดไปป่าวะแต่ละคน รอบสี่หมดมือ โหดไปแล้วยอมลาก่อย อ่าโหดร้ายมาก จิ๋วแต่แจ๋ว X สามารถชนะหกฝ่ายตรงข้ามได้นะผมแล้วก็จะทำให้ล้มยักษ์ได้แถมได้คะแนนพิเศษด้วยแล้วก็การจับทัพใหญ่นะผมก็คือสี่ห้าหกนะผม แล้วก็การเป็นประมูลก็คือการจัดคู่นะผมก็คือจะเป็นหกหกด้วยกันห้าห้าด้วยกันสี่สี่สามสามสองสองหนึ่งหนึ่งอะไรพวกนี้นะผม โตหมดแล้วสู้ไม่ได้แล้ว ครับผมส่วนตรงนี้จะเป็นการอธิบายเบื้องต้นนะผม จะมีการหนึ่งสองสามอะไรพวกนี้แล้วแต่นะผมจะเป็นเขาเรียกว่าจัดทัพเล็กนะผมอ่าลมบอลสองหกกับสี่หกชนะอยู่แล้วงานเนี้ย ฟาดไปดิปาบ ได้ผู้ชนะแล้วครับส่วนเราก็ถ้าเกิดพูดกันตรงๆแล้วคือบอช ใช่ไหม อารมณ์ประมาณนั้นซึ่งเลือดเหลือแบ็กกันอีกนะผมก็จะทำการเล่นต่อไปเรื่อยๆนะผมแต่ว่าถ้าเกิดคนไม่เหลือแล้วก็นั่งนิ่งๆไปนะผม X กับสี่โดนดิ ฟาดดิ ปาบ สกอร์เสมอครับส่วนคนที่ได้ศูนย์ไปก็อดได้คะแนนไปนะผม โอเคตอนนี้เราพ่ายแพ้ไปนะผมเดี๋ยว คู่มือนะผมไอเทมเสริมทัพอันนี้เป็นไอเทมนะผมก็คือ ต้องไปอ่านเองว่าอาจจะมีอัปเดตไอเทมใหม่เข้ามานะผมส่วนผู้ชนะอันนี้ผมก็ จะมีที่ชนะอยู่นะผมคือจัดชุดตั้งแต่สามตัวถึงหกตัวเลยอย่างเช่นหนึ่งสามตัวหรือเป็นสี่สามตัวที่เขาทำมาให้ดูนะผมแล้วก็เป็นอาแพทจิ๋วนะผมคือสี่ล้วนคือ X ล้วนนะผม แต่ว่ากวนจิ๋วเนี่ยถือถือว่าเป็นใหญ่สุดก็จริงนะผมแต่ยังแพ้ทัพใหญ่อยู่ดีนะผมก็คือสี่ห้าหกนะผม ถามว่าเกมนี้เล่นยากไหม ไม่ไม่ไม่ยากนะต้องลองเล่นดูเองครับผมเดี๋ยวก่อนเราเราไปไฟกับมันก่อน แม่โหดร้ายมาก ทำเราแพ้รอบนึงแล้ว <laughs> พี่แพทกูโหดร้ายมาก อ่า เออ เอ็กซ์ สาม อยากได้คู่อ่ะคู่ X สามตัวเลยก็ดีนะถ้าเกิดดวงดีอย่างเงี้ย มา ครั้งนี้เราต้องวอลชนะแล้ว ดวงชะตาครับตอนนี้ไอตอนไอตอนสุ่มเนี่ยดวงชะตาล้วนครับ เอ็กซ์ สาม เออน่าสนใจแต่คนละสีกันนี่หว่าใช้ไม่ได้ แล้วทำไมค่ามันต่ำอย่างวะรอบนี้ X เออต้องอย่างนี้ดิวะเรียบร้อยเสร็จเสร็จแน่ๆลาก่อยพี่พี่เอ๋ย <laughs> คราวนี้แหละตาย ตายแน่ๆจังหวะนี้สองกับ X อื้อหือ X สาม เจ็บจบแล้ว โอ้ขอชนะเหอะตาเนี้ยจริง ไม่ได้แล้วแหละจังหวะเนี้ย อะ ประมูลประมูลบ้าอะไรตอนนี้ อ๋อใช้ไอเทม ล็อกล็อกเป็นเจ้าอ่ะโหดร้ายมาก ถ้าเกิดมันค้างๆก็รอสักพักนะผมไม่ได้ค้างนานขนาดนั้นหรอก กดอีโมได้นะเล่นได้นะ พี่แบทอย่าทำร้ายเออแบ็คสามลาก่อย เอาสิว่าตาย แน่นอน มีตายกันบ้างอะจังหวะเนี้ย <laughs> ทำเราไว้เยอะทำเราไว้เยอะ โดนบนบ้างโดนบ้างไหนกุ้งกิ้งลงอะไรมา ตาย เอาเฮ้ย ทับใหญ่ชิบหายแล้ว เฮ้ย ชิบหาย น่าสนใจครับ เราได้ X แดงมาก็ดีนะ ประมูลเท่านี้เขารวยกันไปนิดนะนะ ก็เลยประมูลไปก็โหดร้าย แขวะกันเองแล้วกัน คนโกงไอเทม <laughs> อ้าว เราได้นะผมรอบนี้ เอา X นะผมมา ทีนี้นะผมเราก็สามารถต้องใส่ให้ให้เขาเป็นคนลงนะผม อ้าว X สามตัวเหรอ จัดไปทับใหญ่หรือเปล่าไม่รู้เราลงแล้วงานเนี้ย แบ็ค X สามตัวนะผม มา แล้วก็จะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะผมก็คือถ้าเกิดจำไม่ผิดว่า สีอะไรจะใหญ่กว่านะผมวะ อืม หาก่อน ทับใหญ่แก โคตรโหดร้ายอ่ะ แบ็คเอ็กรวมถึงจัดตั้งเป็นเล็กหืมโอ้หมดคำพูดว่ะ โอ้ลาก่อยไม่สู้แล้ว ยอม ตานี้ยอม พี่แกโหดไป พี่แกโหดไปอ่ะ ดูดิ ใช้ไอเทมด้วย น้ำตาจะไหลอ่ะ สู้ไปเลย เต็มที่เลยเฮ้ย ยอมเว้ย เหลือแต่เหลือในมือสองสามสามเนี่ยจะไปสู้ยังไงเนี่ยฮะ อืม เอาไปทำอะไรอ่ะ เอาไปสังเวยหรือไงเนี่ยสองสามสามเนี่ย เอาไปเลย อยากได้เอาไปเลย คนรวย ช้ำใจชะมัด เลิกแป๊กหนึ่งตัวลงสนาม หนึ่งตัวสนาม เอาเอาสามลงแล้วเนาะ ไปลุยเลยลูก ลุยมัน คิวมาเลย ยังไงก็แพ้ ถ้าทางพี่แกจะเหลือบิ๊กใหญ่อยู่ตัวนั่นไง ห้าห้าสาม เอ็ก โอ ตาย อื้อ เรียบร้อย ในมือเหลือสองกับสามครับ พูดตรงๆ คือไม่ไม่มีโอกาสพลิกเกมคืนเลย สองสองสามสาม หน้าดึงสองนะ เดี๋ยวดูก่อน มีใครเอาไหม ถ้าไม่มีใครเอาเราเอา สิริวัลงอนไปแล้ว <laughs> เล่นชื่อจริงไปแล้ว เอาไปเลย อยากได้เอาไป สี่ร้อยเลยเหรอ ยอม ไม่ แพงไป ใช้ไอเทม แบ็คหนึ่งตัวลงสนาม อืม อ่ะ เต็มที่เลยอ่ะ ให้สองเลย ลาก่อยนะครับผม สู้ไม่ได้ ของเราบลูมันเป็นสองมันเป็นศูนย์มาสองตาแล้วอ่ะ มีตาไหนที่มันจะตาไหนที่มันจะชนะไหมเนี่ยฮะ นั่น โอเอ็กรัวเลย โอ้ <laughs> ชนะเฉยเลย มันฮา ชนะได้ไงวะแม่ง ลงเอ็กกันหมดเลย เราลงสองคนเดียวชนะเฉย โคตรเกรียนอ่ะ บุกเดียว สาม สี่ชนะครับผม อื้อหือ ไม่เป็นไรครับ เราได้มาสี่ยังก็ยังดีอ่ะ เราก็ยังไม่ยังไม่ศูนย์อ่ะเนอะอ๋อ ก็ยังดีอ่ะ สักสี่ร้อยก็ดีเนอะ โอเคครับผมก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวต่อสักตา มา เอาจนพลังงานหมดอะ พลังงานบิดอันบนนะผม คือพลังงานที่จำกัดในการเล่นแต่ละวัน อ้าว ห้องหาย กำ ไม่ได้แล้วหรือ ชิ เป็นเกมที่เล่นในเฟซนะผม บอกไม่น่าบอกนะมาขนาดนี้แล้ว อืม ว่าไงเอ่ย อ้าว มาแล้ว โอเค ห้องมาแล้วผม โอเค แล้วพี่แพทเราไปไหนเนี่ย พี่แพทหาย รอสักครู่หนึ่งนะผม เดี๋ยวก็ต้องรอสักพัก สักพักหนึ่งอะ ไม่นานหรอก ถามว่าเกมนี้สนุกไหม เอ้ย มันจริง ต้องลองเล่นดูเอง มันมัน มันมัน สำหรับใครที่ไม่เข้าใจการเล่นนะผม เข้ามาอ่านในคู่มือได้ เขาอธิบายไว้แบบละเอียดเลยนะผม แล้วก็ลงแบ็คผสมสีไปได้ มันก็น่าจะรู้แต่แรกนะ กฎเหล็กที่ต้องรู้ การจัดเรียงชุดจะจัดได้เฉพาะชุดทัพเล็ก หนึ่ง สอง สาม และชุดทัพใหญ่ สี่ ห้า หก เท่านั้น และสามารถขยายทัพได้โดยการลงตัวซ้ำในชุด เช่น สี่ ห้า ห้า หก หรือเป็น สี่ หก หก สี่ ห้า หก หก อะไรอย่างนี้นะผม สีแดงชนะจะชนะสีน้ำเงินเสมอนะผม แต่ว่าถึงจะเป็นหกแดงก็จริงแต่ยังสามารถแพ้ให้กับ อ่า X น้ำเงินได้นะผม อ่ะ มา อีกสักตาหนึ่งเนาะ นั่น เข็มทิศค้าง <laughs> ฮือ ทุกครั้งต้องเลือกแบ็คทุกครั้งนะผม มันชื่อว่าแบ็คนะ อย่าไปเรียกมันแปลกๆนะ หนึ่ง x มันก็พอรับได้อะวะ ขอหกมั่งไม่ได้เหรอ แบบหกหกอะไรเงี้ย เออ ห้าสาม เออ ยังดียังดีได้ห้ามาตัวหนึ่ง กดเรียงได้นะผม อู้ อุ้ย สี่ห้าหก อ้าว เอาแล้วมึงทับใหญ่เข้ามือ เสร็จละ โอกาสชนะเรามาแล้วครับ จังหวะนี้ สามสี่ โอ้โห ได้แล้ว ได้ของดีแล้ว โอกาสชนะมีครับตานี้ แต่ว่าเราจะลงถูกจังหวะหรือเปล่านั่นอีกเรื่อง ถ้าเกิดเราลงสี่ห้าหกไปเจอ X อะไร X น้ำเงินสามตัวนี่เราโจะจุ้งเลยอะ โอเค มา กี่ตัวดีครับรอบนี้ ตัวเดียวนะครับ จังหวะนี้ เขาส่งตัวเดียวมา งั้นเราต้องเอาสี่แล้วกัน เฮ้ย เออ สี่อะไรดีแล้ว เอาสี่ไป อ้าว อ้าว แหงไปงั้นน่ะ จุ้งดิ แอะ แอะ บาชิป มาถึงก็ตาแรกก็ใส่แล้วเหรอ บางทีเจ๊ก็โหดไปนะ <laughs> ใน ในกองมีอะไรบ้างครับ มีหนึ่งสี่นะผม สี่ห้า โอ้ น่าสนใจ ผมจะประมูลไม่เกินเงินที่ผมมีอยู่นะผม ก็คือประมาณ จริงๆในตัวเนี่ยมี ห้าพันเก้าร้อย แต่ว่าจะจะประมูลไปไม่เกิน ห้าร้อย <laughs> ถามว่าเพราะอะไร เสียเยอะดิ เรื่องอะไรจะยอมเสีย อ่ะ ตอนนี้ร้อย ร้อยต้นๆยังกดได้อยู่นะผม ถึงห้าร้อยปุ๊บเราจะยกเลิกทันทีนะผม เรากดผ่านทันที พี่แพทเล่าสามร้อยแก ไอ้ห่า ไอ้บ้าเอ้ย เล่นกันเยอะเหลือเกินตังค์แต่ละคนเนี่ย โอ้ย บ้าชิป นั่นพอแล้ว สี่ร้อยสิบก็พอแล้ว เหลือแหล่แล้วผ่าน ปล่อยให้คนรวยเขาเล่นกันไปนะผม ประมูลกันไปเลย หกร้อยแล้วพี่แพท โอ้โหร้ายมาก กี่คนรวยจุงเบย โหดร้ายเกินไป หกร้อยเจ็ดสิบแล้วครับ ยังสู้กันไม่เลิกครับสองคนนี้ หกร้อยเก้าสิบแล้วครับ จังหวะนี้ เจ็ดร้อยยังไม่เลิกครับ เจ็ดร้อยสิบ อ่า มีเท่าไหร่ใส่ไม่อั้นครับ พี่แกไฟกันสองคนแล้วจังหวะนี้ นั่น เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสิบ เจ็ดร้อยสี่สิบ มั้งเมื่อกี้ ที่เห็นลงปิดอะ เอาไงดีวะ เอ้ย แบ็คสามตัว เสร็จฉัน Let's get it on เปิดวอลแล้ว ไฟเลย ทับใหญ่แล้วเนี่ย ชนะดิ แน่นอนอ่ะ อ้าว แล้วมันประมูลขึ้นวะ ประมูลไปแล้ว เฮ้ย อะไรวะ นี่เราชนะนะผม แต่ว่าประมูลมันขึ้นมาบังหน้านะผม เราได้สิบสองไปแล้วเมื่อกี้ อืม เหมือนเดิมครับ เราจะกดไปเรื่อยจนกว่าเราจะประมาณถึงห้าร้อยนะผม เฮ้ย ทำไมประมูลมันเป็นอย่างนี้ไปแล้ววะ อะไรวะ <laughs> ประมูลด้วยเล่นไปด้วยโคตรงงเลย <laughs> คือระบบเกมมันยังบั๊กอยู่นิดหน่อยนะผม ก็คือ มันยังมีปัญหาอยู่นิดหน่อยครับ ก็คือเกมเพิ่งแบบเพิ่งเปิดมาไง เราว่าเขาไม่ได้ มันมีปัญหาจริง แล้วนี่มันบ้าอะไรเนี่ย ประมูลหรืออะไรเนี่ย แทบจะเอ๋ยแล้วเนี่ย พี่แพทให้ผมเถอะพี่ <laughs> พี่แพท พี่แพท อย่าโหดร้ายกับเด็กพี่ พี่ โอ้โห เอ๊ะ พี่ให้เราเว้ย อ่า เสร็จฉัน เอาล่ะ เราจะลง X ปิดนะผม เพื่อโชว์ความเทพ มา แบ็คตัวเดียว เอาหนึ่งใบ ลุยเลยลูก คิวมัน เย็ดเค หู เฮ้อ พี่แกเล่นตัวใหญ่เบ้งเลย ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้สกอร์เรายังนำอยู่ สิบสอง แล้วครับ เรามีโอกาสชนะเว้ยตานี้ X ตัวสุดท้ายเหรอ อ้าว ไม่เอาเหรอ เขาเอานะ ไม่เอาเขาเอานะ เอื้อ สู้สู้ อ่ะ ยอมก็ได้ เอาไปเหมือนไม่ได้ใช้ เอาไปเบย อยากได้เอาไปเบย พี่แพทสองตัวเลยพี่แพท ผมจะได้เปิดวอล แม่งตัวเดียวกำ ไม่ได้อ่ะ ได้ตัวเดียว ชิ เอ็กกันเดือดเอาไปเลย ลุยเลย ลมยักษ์ อ้าว มีเฮฟ จังหวะนี้ มีเฮฟ ลมยักษ์ เงือบ เฮ้ย กดผิด อีโมอยู่นี่ มีเงือบกันมั่ง ลุยเลย แบ็คตัวเดียว ตัวสุดท้ายที่อยู่ในมือเรา ชนะแล้วครับตานี้แน่ๆ ถ้าไม่โดนอะไรมากดขี่เข้าไปอีกนะ ตะลุมบอลชิบหาย โดนครับงานนี้ แอก หมดมือครับ ตอนนี้คนที่เหลือตัวเดียวก็คือพี่แพทนะผมก็ ไม่มีใครสู้แล้วอะ ชนะ อ้า ชนะแล้วโว้ย ชนะสักทีกว่าจะชนะได้ โอเคก็คุณติดตามชมผมสำหรับเกม BaxRumble นะผม เกมนี้เป็นเกมที่อยู่ใน Facebook นะผม ซึ่งถ้าเกิดเห็นว่าคนเล่นยังน้อยอยู่หรืออะไรเนี่ยผมก็ ลองสักครู่หนึ่ง มันยังไม่ถึงขั้นเปิดแบบบริการอย่างเต็มที่นะผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ บาย เย้
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ